ไปแอลหงซ่ากันพี่น้อง อ่าพี่น้องหงซ่า เห็นบุญโยทักทายบุญโยเด้อเด้อพี่น้อง อ่าพร้อมแล้วเนาะไอ้เนาะ น่า อ่าพ่อมานั่งทางนี้
ลืมฮอตโฟนนะ
ลืมฮอตโฟนอีก <laughs> ไล่อ่านให้เนาะ
ลืมนี่ที่หกสิบปีแล้วปีที่แล้วหกสิบ
พอพอนั่งทางนี้ เออ บอกว่าแต่หกสิบนะเฮาสามสิบป้ายนึงก็ยังลืมแล้วว่ะ มาพี่น้องไปแอลหงซ่านำกัน อ่า
ขอบใจ <laughs>
โอ้สบายดีพี่น้องปองไป หมดทุกทุกคนนอนที่ติดตาม บันทึกการเดินทาง วันนี้ปุญญูอ่าสิพาพี่น้องไปเที่ยวหงซ่าผู้ใดเคยเห็นในหงซ่าหัน อ่าบ่
องศาวลีเนี่ย
บ่บ่ไฟฟ้าถ่านหิน <laughs> สิพาไปเบิ่งเด้อ
หงสาพาวเวอร์
หงซ่าพาวเวอร์ ฮอตใช่แล้วเออมีคนถาม ตอนนี้ห้าก็ออกเฮือน <laughs> หลายคนหลายคนนี่สิเดินทางไปหงซ่านะ หลายบัวซ่อนบัวใส่อยู่ใส่นะ
ลงแล้วปวด
นั่นน่ะโตได้แม่แม่น้องมาเบิ้งกองได้นี่ อ๋อ <laughs> ไปพี่น้องไปเที่ยวบุญโยพาไปเที่ยวเด้อ บันทึกเลยอ่าบันทึกการเดินทางก็สิเบิ้งอ่าบางระยะเนาะเบิ้ง อ่า
แจ้งเยอะไป
เอาไปใส่เด้ ไปแอลหงซ่าพี่น้องเลย หงซ่านี่ระยะทางจากหลักก้อย
แปดสิบหกกิโล
อ่าอันนี้พอดี แปดสิบหกกิโล
เมื่อก่อนเก้าสิบปลายก็มาแทกนะเด้อ
เออ
เก้าสิบเก้าสิบเจ็ดคุณนะ
แต่ก่อนนะ
อ่า
เขาตัว
นี่มันเป็นเลย
เขาตัวเฮานอก
ตัวตัวเอานะนั่นเงินรัฐบาล
<laughs> เพราะว่าที่เนาะ เขาก็เขียนไปเลยนะแต่หนึ่งสองสามไปเลยนะ
อ๋อ เรายอกกันสิเด้อเด้อ
เออแม่
เพราะว่ามันนะเมื่อก่อนนี่มันทาง
เอาความจริงบางที่เขาตัดลัดเนาะ
เออทางทางทางมันงงมัน
เอ อ
แต่ตอนนี้ก็จะตัดซื้อตัดซื้อมันก็เลย
เออ
แมน
ย่อมาอีก
เออ
เพราะว่าอ่าหลังจากสร้างขึ้นแล้วแล้วก็ผู้สร้างก้อนก็แทกก้อนเนาะ
เออ
แม่
เออ
เออแทกก้อนแล้ววันนี้ผู้ปรับปรุงน้ำลังเอ่อผู้อาจจะ บูรณะน้ำลัง
อ๋อ
ลัดไปได้ก็มีในบางบ่อน
แม่นเลย
บางเทื่อแทกแล้วนั่งกินข้าวพัดลืมแล้วอ้าวเอาไปซะเลยปีนะ
อ่า บ่ บางเทื่อกับผู้
เพราะผู้วัดทำอิฐนี่มันก็ซื้ออยู่
เออ
ไปเจออุตส่าห์เราเน็บเล้าเขาเราก็เซไปเซมาก็ได้เป็นได้เซคือเล้าหนู
เออ อ่าอ่าอ่า
มันกลายปากเสียวไปเลยเนาะ
เอาทางคือว่างงแท้สันคือว่ารัดซื้อได้สันอ๋อมันเมาครับตามวิชาการมันเมาเนี่ย
อ่าบางบางเทื่อบางเทื่ออ่าบางเทื่อแทกกับมันก็บ่ฮู้เนาะบางเทื่อก็แทกไปตามรถแด่เอ่อโค้งบางเทื่อก็เวลาแทกบ่แม่นว่าสิย่างไปเด้เนาะ
แม่นแหละ แม่น
บางเทื่อก็ใส่เครื่องพวกรถพวกหยังแทก บางเทื่อก็ไปเจอบอนโค้งก็โค้งแด่เนาะลบกันมันก็เลยได้ระยะทางไป
แม่นไปได้ยาวไปอีก
เออ เออได้ยาวไปอีก
เลยเยอะ
โค้งช่องเทื่อนึงก็ได้หลายร้อยเมตรแล้วเด้
แม่นเลย
สรุปแล้วเดี๋ยวนี้จากจากจากเมตรแท้จากกิโลเมตรแท้
เก้าสิบหกเออแปดสิบหกแปดสิบหก
โอ้ แปดสิบหกพี่น้องหกซาแปดสิบหก
บอกเลยอีกพร้อมด้วยเด้อ
โดยปกตินี่ใช้เวลาโดนไปได้โดยเฉลี่ย
ถ้าทางถ้าทางดีๆก็ชั่วโมงปลาย
ชั่วโมงจากนาที
ประมาณโมงชั่วโมงสี่สิบนาทีสี่สิบห้านาที
โอ้โอ้ก็ถือว่าไวเลยเนาะ
เออเราไหวอยู่เมาซ่าเมาไซได้นั่นน่ะ
<laughs>
ถ้าว่า ถ้าว่ามันเดี๋ยวนี้ทางมันก็ยังยุ่งยากได้แต่ไชยบุรีไปก็ทางเป็นโบกเป็นคุ้มไปหน่อยนึงแล้วก็รถลากที่เท่าลอยนี่มัน ไล่แดก็ระมัดระวัง
อืมอืมอืม
ก็เลยช่องสมองไป
คอยไปเนาะ
แม่น
อืม
แต่ค่อยไปค่อยมาเนี่ยแต่บ่ถ้าเพิ่นแซงแล้วก็แล้วไป
อืม
จะได้ก็จะได้จะได้ก็ฮอตห้องซา
อ่าเอา พี่น้องเจอกันเจอเจอกันอยู่ห้องซ่าเด้อ Bounyoo แล้วก็พ่อทองตำอ่าเดินทางไปห้องซ่าโดยรถตู้เนาะพี่น้องรถตู้ อ่าอ้ายเพิ่นมารับ อ้ายโชเฟอร์เพิ่นใจดีดีเด้อนี่
อืม
<laughs> หลายคนรู้จักเนาะแล่นรถอยู่นี่เนาะ
โอ้ กายฮู้จักแล้วเว้ย
เออ
หมู่เดียวกันเฮ็ดบุญโยไลฟ์สดนี่เฮ้ย จะออกคุณหมดแล้ว
<laughs> ยื้อกันเลยเนาะโอ้ไปออกกองมันอยู่ช่วยมาแล้วเนาะ
เออ เยอะ หลายคนรู้จักโชเฟอร์เวียงจันทน์เด้
<laughs> นั่นเองเนาะ อืมสมมติเป็นจันไหนเนี่ย
แม่น
อ่
อ่าเบิ่งเสื้อ
หน้ากลุ่ม
า
อ่าเบิ่งเสื้อเฟอร์บ้านหนึง
เวียงจันทน์แหละ
อืม
เที่ยวมีคนรู้จักเลยฮะ รู้จักหลายอยู่แล้ว
อ่ามาแอลเสียงฮ้อนเด้อคำมูลสบายดีพี่น้องทางซี่เมืองเหนือ ไปแอลฮงซ่าก่อนหาพี่น้องไป
อื่นมื้ออื่นแม่นผู้ใดสิไปเวียงจันทน์แล้วทักมาโลดเดี๋ยวสิลง
อ่าพี่น้อง
ทักไอแอดเด้อทัก
มื้ออื่นไปเวียงจันทน์ได้มื้ออื่นเหรอ
ผู้ใดสิไปเวียงจันทน์ทักมาหาเพิ่น
ถ้า Bounyoo ก็ได้ Bounyoo ก็มีเบอร์แล้ว
อืม ผู้ใดอยากไปเวียงจันทน์บอกถาม Bounyoo ก็ได้นี่เพิ่นว่านะ
<laughs> เมืองเงินเวียงจันทน์ พี่น้องผู้ใดหนาวเราบอกเด้อสิปิดแอร์เด้อตกมันข้าวเด้อ
ไลฟ์สดอยู่พอดีปนะมีคนโทรมาหาเดี๋ยว อ่าตอนนี้สิบเอ็ดโมงกับสี่สิบห้านาที อันนี้เป็นไชยบุรีอยู่พี่น้องอยู่ในตัวเมือง อ่าสำหรับหงสานี่ ไกลออกจาก เมืองไชยบุรีอยู่แปดสิบหกกิโลเมตรว่าสิ ว่าสิเนาะหงสาเนาะ
แม่น
ว่าสิ
จังซี้
<laughs> ว่าสิ หงสา เนี่ยก็เขาเว้าเขามักเว้านะหงสานะ อันนี้ก็แกเซนนะ
เอเซน
เป็นเส้นล่ะ
อืม แกเซน
บ้านติดติดกันแต่ปากบ่คือกันในเว้าบ่เสียงบ่คือกัน
ก็บ่คือกันนะเอกลักษณ์ก็บ่คือกันอีกไหมนะ
เสียงบ่คือกัน บ่คือกันอีกขนาดติดติดแดนกันยังบ่คือกันอีก
แม่น
มันมันเยินไปนิดนึงเยินไป
อ่าขอบใจจากใส่ปัญญาทองเหมือนว่ามาแอลเสียงฮ้อนเด้ อ่าเสียงฮ้อนนี่มีหยังมี ต้มไก่ว่าเสียงฮ้อนเนี่ย หงสาเสียงฮ้อนก็ไก่เติบเนาะ ตะกี้ขี่รถจักรอันตัวติดซ้ำโลนี่ไป ฮอดเซย แต่ก่อนบ่ทันได้ติดซ้ำโล อ้าวขอบใจพี่น้องเอ้ยขอบใจแม่บ้าน แม่บ้านเมืองเพียงเดินทางปลอดภัยเด้ออดอนโซภาขอบใจเด้อไอดอนเด้อ อ่านางแอปเปิ้ล ไปหงสาละ อินแปงไปแอลหงสา เสียดายบ่ได้อยู่บ้านคันสันสิไปลิ้นน้ำโอ พี่น้องหงสาหลายเด้ ฮะ
มาไปละอายุพุ่นก็มี พวกเจ้าบ่เหาะพวกเจ้าเหาะ
อ่า มีแต่ขันว่านั้นก็มีแต่บอกแต้วไปฝากให้นี่
เออ อยู่ไสล่ะ
ฝากคนส่ง
เออ เอออันน่ะอันนี้
เหาะไว้คักแน่ เอ้า ป้าจิฮูว่าเขาเอาทุ่งย่างไปใส่คือเอาแต่เครื่องนุ่งมาแล้ว
ถ้ารถคือว่าไล่เหรอไชยบุรีนี่เฮ้ย เขาอยู่ละลายขี่รถเลาะเนาะ
อืม อ่าเบิ่งจากหงสาเดินทางปลอดภัยเด้อ
ไชยบุรีนี่มีแต่คนรวยๆทั้งนั้นหมดเว้ย
อ่า อืม สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะที่ติดตามบุญโยอ่าสำหรับผู้ใดที่บ่เคยไปหงสาก็ลองๆเบิ่งเนาะเบิ่งไปนำกัน อ่าบุญโยก็สิคอยถ่ายอ่าบรรยากาศบางบ่อนให้พี่น้องได้เบิ่งบางเทื่อไปอ่าต่อหน้าโรงงานไฟฟ้า อ่าพลังงานบ่หิน
พลังงานบ่แห่
พลังงานนั่นน่ะยังก็หินเหล็กใน <laughs> ก็สิไปถ่ายให้น้องเบิ่งอืม หรือว่าไปเที่ยวบ่อนอื่นๆตืม พี่น้องหงสานี่ บุญโยไปตอนนั้นนี่ทักทายบุญโยหลายคนอยู่เด้ อ่าบ่บอกว่าโอ้ เอฟ ซี บุญโยเด้นี่ว่าซั่น อ่าสำหรับหงสานี่จะไปไปทางเดียวกับอันนั้นพี่น้องทางเดียว อันไปทางบ้านที่เนาะทางแยก
ทางน้ำ
อ่าโคกโคกท่านานี่นะ จะมีทางแยกอยู่ อ่าไปทางนาตาก
ทางน้ำมอน
อ่า อ่านามอนนา
ผู้แรงไปพุ่นละ
อ่าภูแลง
บ่ได้ผ่านนาโซ ตะกี้ย่างผ่านนาโซออกผู้แรงนอนทางคืนสองคืน
อืม
ย่างสามมื้อ นอนสองคืน
อ่า บางคนที่มาไชยบุรี บางคนอาจจะบ่เคยรู้ว่าไชยบุรีนี่มีมีจักเมืองเนาะคือเพิ่นจะแบ่ง คือจะแบ่งแบ่งเขตปกครองไว้เนาะเว้าเรื่องการปกครองนะจะแบ่งเป็นสิบเอ็ดเมือง คือเมืองเมืองไชยบุรีนี่ อ่าเขาจะจะอยู่ในสิบเอ็ดเมืองของแขวงไชยบุรีนะจะแบ่งเป็นสาม อ่าเขาจะเอิ้นว่าสามภาคเนาะ ก็คือภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ อ่าคือพวกเราที่เดินทางไปนี้ก็เป็นเป็นภาคเหนือ
เนี่ยสุ
เอ่อภาคเหนือของอ่าของของแขวงอะนะของเมืองอะนะของอันเขาเจ้าจัดพื้นที่อะนะ อ่าสำหรับสี่เมืองใต้บุญอยู่สิไล่สู่ฟังเนาะเมืองสี่เมืองใต้นี่อ่าจะมีอยู่เมืองปากลายแก่นเท้าเมืองทงมีไซ แล้วก็อ่าเมือง อันน่ะ เอา ปากลายแก่นเท้า <laughs> เมืองทงมีไซเมืองบ่แตนเออไล่ก็สิบ่ครบเลยได้บัดนี้ <laughs> เนาะอันนั้นเป็นสี่เมืองใต้แล้วก็สามเมืองกลางพี่น้องสามเมืองกลางก็จะมีเมืองไชยบุรีเฮานี้อ่าเมืองไชยสถานแล้วก็เมืองเพียง เนาะ อ่าสามเมืองกลางแล้วก็สี่เมืองเหนือสี่เมืองเหนือก็จะเป็นเอ่อจะมีเมืองอ่าหงสา เมืองเสียงฮอนเมืองเงิน แล้วก็เมืองคอบเนาะรวมก็เป็นสิบเอ็ด
ครับ
อ่าฉะนั้นทางทางสี่เมืองเหนือนี่บ่แม่นทางเดียวบ่แม่นทางไปทางเดียวกับเมืองไชยสถานเด้ อ่าไชยสถานจะออก
แยกกันแยกกันแยก
เอ่อออกไปทางอันน่ะ แยกออกไปทางโรงเรียนม.ปลายพุ่นเนาะโรงเรียนอันน่ะม.ศไชยบุรีพุ่น
สแมทไป
อ่า และทางหงสาก็จะเป็น อัน ทางอันนี้พี่เนาะทางขึ้นมาทางโคกธนาแล้วก็แยกไปทางนาตาก
แยกละตอนนี้
อืม
กำลังเข้าแยกแล้วนะ
อืม
เดี๋ยว
แยกดอยสวรรค์
อ่าเริ่มเริ่มมาทบกับทาง
อืม
ทาง
ใช่
มาเมืองขอบแด มืด แล้วก็ซ่อนสวรรค์ หาบุญยังบุญยังแสนสุรินทร์ก็มาเบิ่ง เดินทางปลอดภัยเด้อ
มีเจ้าบุญอย่างแล้วบ่ได้แวะเทื่อกลับมา
บัดกลับมาก่อนเนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่
<laughs> เออบัดกลับมา
บัดกลับมาพ่อต้องกันจังสิไปแวะไปห้าเด้อ
หาสายบุญ
ไปหาสายบุญหาบุญยัง อันนี้หงซาแปดสิบห้าเมื่อกี้ผมเห็นสอง <laughs> หลักกิโลเมตรบนเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องบอกว่าไปหงซานี่แปดสิบห้า เดี๋ยวสิสอบเบิ่งอีกวันหนึงครับพี่น้องได้เบิ่งก่อน
อืม
ยานไอโซเฟอร์ตัว
ฮอดคิวรถก็แปดสิบหกคือว่าได้
เออออที่รถแปดสิบหก
แม่นแท้ๆบ่ได้ตัว
<laughs> ตอนปีสองพันหกทางเส้นนี้เนาะองศาเนาะอ่า
ว่า ยุ่งยากที่สุด
ที่ว่าธุรกันดารไล่นะ
ของเดียวแหล้ว
เมืององศานี่ ที่ว่าไปแล้วไปยักนี่แหละเนาะ <laughs>
ยาก
เออ
ยานค่ากลับก่อน
นะยานบัตรกลับยาก
เสร็จ
บุญยังไปแอวเสียงฮอนเด้อ
ระหว่างหม้อน้อยเหมารถเด้อพี่น้องเด้อ ระหว่างหม้อน้อยเหมารถเด้อ มันแทบหม้อน้อยมันบ่เมานะห้าเท่านะเมานะ
อืม
ทางมันโค้งไล่
สำหรับผู้ใดที่ติดตามบุญโยอยู่ฝากอ่าคอมเมนต์ไว้บอกบุญโยเด้อกดเลขสองห้าเข้ามาเลย ผู้ใดที่กำลังติดตามอยู่ พี่น้องหลายคนเลยหนึ่งห้อยคนนะเบิ่งไป อยากเห็นหงซ่า อ่าสมเด็จ อ่าสาวห้า อ่า วงวิไล สมคิด อ่าพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งไทยก็มีแหละเนาะมามาติดตามบุญโยอ่าเพิ่นคอมเมนต์บอกบุญโยว่า อ่าค่อยเป็นคนมัก มักเดินทางอ่าเสียงฮอนพี่น้องเสียงฮอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อ่าเสียงฮอนเสียงฮอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหอยเจ็ดสิบสามหลัก ไอ้บุญโยเดินทางไปไซนอ เอฟ ซี สารวันเด้อว่าซั่น อ่าบุญโยสิเดินทางไปฮงซ่า อ่าสังฮงซ่านี่เป็นเมืองหนึ่งของแขวงไชยบุรีห่างจากตัวเมืองไชยบุรีอยู่ประมาณอ่า แปดสิบหกกิโลเมตร อ่านี่เป็นทางเดินพวกเขาออกมานี้ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเท่านั้น อ่าและสิได้เดินทางไปต่อ ตอนนี้พวกเขาฮอดบ้านหน้าตาก แต่ก่อนทางนี้อันนี้ห้วยนั่นเนาะห้วยเหล็กนะห้วยยังเขาเดินห้วยห้วยห้วยขี้นะห้วยยังก็
ครับ ครับ
ห้วยเหล็ก โอ้มาเห็นก่อนได้ ชื่อใดตอนสองพันหก สองพันห้า
อืม
ซ้ำซ้ำหัว <laughs> เฮ็ดกับโลโก้ มีใครยักมาเนาะ เนี่ยไชยบุรี อ่าไชยบุรีจะมีขั้วค้ามน้ำหงอยู่เป็นขั้วค้ามเบตงแบบนี้พี่น้องจะมีอยู่ห้าแห่ง
ห้าห้า
เออห้าแห่งแม่นห้าจุด เนี่ยตัวนี้เป็นน้ำหงก่อน โอ้งามไปลืมท้ายหูไป
ไข่ นั่นวะ
เออไข่ได้เคี้ยวๆบัดกลับมาพอพ้องตันไปเก็บไข่
เออ อืม
ฮัลโหลเจ้าสบายดี
อ้าวทักทายพี่น้องเด้อโอ้หลายคนเข้ามาเบิ่งหน่อยๆเดินทางไปกับ
เนี่ย
Bounyoo ไปหงสา
ยังกำลังฮอดตา
หนึ่งร้อยสิบกว่าคน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เด้อพี่น้อง
เจ้า เจ้าฮอดหรอวะ ฮอดแล้วเดี๋ยวฮอดแล้วสิโทรหาเด้อ เจ้าเจ้า
อ่าถ้าเพื่อถามว่าทางดีบ่นี่ Bounyoo บ่ฮู้คือกันเด้อ Bounyoo บ่เคยไปจักเทื่อ เออบ่ได้ไปดนว่าซั่นซะ
ทางดีหมด
อ่า ก็สิมีก็สิมีดีมีดีแด่หายแด่ไปหั้นแหละเนาะบางเทื่อก็ถึกช่วงยามฝนแด่ฝนตกก็เป็นคุ้ม นะ อ่าบางคนที่มาติดตาม Bounyoo เนาะพี่น้องทางฝั่งไทยก็บอก Bounyoo ได้ว่าโอ้อันเว้าเป็นภาษาไทยเนาะเพิ่นว่า อันน่ะมักเที่ยวเพิ่นว่าชอบเที่ยว อ่าชอบเที่ยวคันได้มาเบิ่งอันน่ะบันบันทึกการเดินทางนี่คือเหมือนได้ไปด้วยว่าเพิ่นว่า อ่าพี่น้องทางฝั่งไทยว่า เหมือนได้ไปกับ Bounyoo ด้วยว่า ถ้าผู้ใดมักขี่รถก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ว่าเรื่องเรื่องความแจ้งความชัดของอันอ่าวิดีโอนี่มันจะขึ้นกับขึ้นกับสัญญาณเนาะถ้าว่าเราไปพื้นที่ใดสัญญาณมันดีอ่ามันจะดี มันจะดี ถ้าสัญญาณบ่ดีก็ภาพมันอาจจะเป็นมัวๆ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนพี่น้องโอ้ ทางดีหลายเติบแล้ว แหน่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนพี่น้องหงสาช่วยแชร์บอกมันอยู่เด้อ หาหลายคนเข้ามาบ้านเฮาเด้มาเบิ่งบ้านเฮาเด้ เสียงฮ้อนเมืองหงสาเมืองเงินเมืองคอบจังซี่ อ่าบางทีพ่อต้องกันอยากไปเบิ่งเออเมืองคอบ อ่าหงสาเมืองคอบนี่ก็ เด้อ อ่าเมือง ระยะทางแต่หงสาหาเมืองเสียงฮ้อเอ้ยเมืองอันเมืองเงินจากหลักก็สี่สิบ สี่สิบสี่ว่ะ
สามสิบเจ็ด
อ่าสามสิบเจ็ดพี่น้องบ่ไกล หงสาห้าเมืองอันนั้นเน่ๆๆหงสา
ซ่าห้าเมือง
แปดสิบ
ซ่าห้าเมืองเงิน สี่ สามสิบเจ็ด
สามสิบ
เอฟ ซี บานนาตากเด้อเนี่ยเมื่อกี้ไกลบานนาตากมาแล้ว หงสาเมืองเงินสามสิบเจ็ด ห้องเอ้ยเนี่ยเมืองเงินอ่าเสียงฮ้อน เท่าไหร่เมืองเงินเสียงฮ้อนน่ะ ขึ้นทางมาแยกไปเขาเขียนเท่าไหร่ก็ค่อยไปจื้อเลยไปหกสิบเจ็ดบ่หรือว่าเท่าไหร่วะ
เจ็ดคือประมาณเจ็ดสิบเจ็ดนี่บ่
เจ็ดหรือว่า เนาะเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ
ประมาณนั้น แม่นแม่นประมาณนั้น
จื้อได้บ่ลืมตอนนั้น
คือ
<laughs> แล้วงัดมันต้น
งัดแล้ว
งัดเอองัดง่ายอยู่นั่นเป็นจังซั่น แล้วก็ เมืองเชียงฮ้อนเมืองคอบนี่ห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ
เมืองเชียงฮ้อนเมืองคอบห้าสิบ เมืองเงิน อ่าบางทีสัญญาณน่าจะ ไกลสิบ่ดีแล้วพี่น้อง Bounyoo ก็สิได้ อ่าอันเท่านี้ติเอาไว้ต่อไปเนาะต่อไปถ้าอ่าไปฮอดจุดใดจุดหนึ่งแล้ว Bounyoo สิถ่ายให้เบิ่งอีกตึมเด้อ ติดตามไว้ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามไว้ เอามือแตะหน้าจอครั้งหนึ่งเนาะเอามือแตะหน้าจอครั้งหนึ่งแล้วก็กดติดตามไว้ คนที่ขับรถเก่งก็มู่นี่แม่นคนเมืองเพียง <laughs> นะพ่อเนาะ ยอมรับเลยคนเมืองเพียงนี่ รถจักรก็เก่งรถใหญ่ก็เก่งเด้ พาจิมาแข่งก็มานะแข่งเมืองเพียงดิ
แข่งเคยแข่งวิบากมาแล้วเนาะ
เออเพราะว่า <laughs> เออเพราะว่าเขาเจ้าขับรถเก่งอีหลีบ่เชื่อพี่น้องลงไปเบิ่งรถ อ่า หงษานี่บ่ปานใด
เก่งคือกันจะไปไป
สบายดีแม่ยัน ติดตามอยู่ฝั่งไทย